ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาประกอบฝาสูบกันนะครับเป็นตระกูล 1ZR ครับพวกดูโอนะครับอัลติสดูโอ 1ZR 2ZR 3ZR ตระกูลนี้นะครับ รุ่นที่ไม่ต้องตั้งวาล์วนะครับก็ฝาสูบมีปัญหานะครับเป็นวาล์วรั่วนะครับฝั่งไอเสียก็ได้ทำการ ไป ตีบาร์ใหม่นะครับปรับวาล์วใหม่ ที่โรงกลึงครับก็ตอนนี้วาล์ว แน่นนะครับ test แล้วไม่มีรั่วนะครับก็กำลังอัดน่าจะดีขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาประกอบฝาสูบกันนะครับก็เตรียมพื้นที่ให้เรียบร้อยครับเป็นฝาไอเสื้อสูบก็ทำความสะอาด หน้าปัดเงา ขัดให้สะอาดนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมปะเก็นครับรถคันนี้ใช้ปะเก็น ไซส์มาตรฐานครับ standard ตัวนี้ 1ZR 2ZR 3ZR ใช้เป็นปะเก็นเหล็กนะครับ ไซส์มาตรฐานเพราะว่าฝาสูบยังไม่เคยใสนะครับฝาสูบ standard อยู่ครับไม่มีรอยใส ก็ใช้ปะเก็นเหล็กแล้วกัน ของแท้ก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทครับตัวนี้ใช้ข้อเหล็กเหมือนกันแต่ไม่ได้ของแท้ครับอยู่ประมาณ300กว่าบาทก็ใช้ได้ครับ เพื่อประหยัดงบ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเตรียมพื้นที่เตรียมงานไว้ครับตอนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวยกฝาสูบมาใส่ ตัวนี้เดี๋ยวจะฉีดสเปรย์หน่อยนะครับสเปรย์เป็นสเปรย์ของไอ้ ปะเก็นนะครับผมใช้สเปรย์ฉีดเอา เดี๋ยวจะฉีดสเปรย์ตัวนี้แล้วกัน ก็บางคนก็ทากาวสเปรย์ทากาวไอ้ปะเก็นนะครับตัวนี้ผมใช้เป็นสเปรย์ฉีดเพื่อจะให้ความยืดหยุ่นแล้วก็เหนียวแน่นเพื่อจะให้ ลดอาการรั่วซึมของปะเก็นนะครับ นี่ตัวนี้เตรียมไว้เลย ปะเก็น เรียบร้อย ต่อไปนะครับก็เป็นพวกน็อตพวกอะไรก็เตรียมไว้รอเลยครับมี10ตัวแล้วก็ประแจปอนนะครับที่สำคัญก็ประแจปอน ก็ฝาสูบสำคัญมากครับไปขันสุ่ม4สุ่ม5ขันมั่วก็ ระบบฝาสูบก็อาจจะเพี้ยนนะครับกำลังอัดเพี้ยนหรือรั่วซึมอาจจะทำให้ต้องรื้อใหม่นะครับหรือหนักสุดก็น็อตขาดนะครับเกลียวขาดก็มีผลครับรถคันนี้ก็เคยเกลียวขาดมา 2-3 ตัวเพราะว่าใช้แรงหมุนมั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งประแจปอนเลยครับก็ค่ามาตรฐานอันติสนะครับดูโอก็ ถ้าเป็นหน่วยนิวตันปอนด์นิวตันเมตรก็ส่วนมากเขาจะเริ่มต้นที่49 49นะครับ49นิวตัน ของผมก็ บวกลบคูณหารได้นิดหน่อยผมจะขอตั้งไปที่ นิวตันเมตรผมเอาไปที่54เลยครับ 54.2 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้ซูมมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ผมตั้งค่าไปที่ 54.2 หรือจะเริ่มต้นด้วย 49 ก็ได้ครับนิวตันเมตร หน่วยนิวตันเมตรนะครับแต่ถ้าเป็น อะไรเนี่ยฟุตปอนด์ก็ ค่าของมันก็อยู่ประมาณที่เท่าไหร่40มั้งประมาณนี้ครับ ค่าของมันก็จะบวกลบคูณหารครับนิวตันเมตรกับฟุตปอนด์ก็เหมือนนักมวยครับคนไทยที่ไป ตีมวยนะครับบางคนเขาก็ ใช้ ต่างชาติก็ใช้เป็นน้ำหนัก65กิโลแต่ถ้าเป็น คนไทยถ้าขึ้นเวทีก็บอกว่าเป็นปอนด์อาจจะ65กิโลเท่ากับ140ปอนด์หรืออะไรก็ว่าไปก็ประมาณนะครับก็เหมือน ตัวนี้เหมือนกัน อาจจะเราจะเทียบเป็นฟุตปอนด์ก็ได้หรือนิวตันเมตรก็ได้ครับตัวนี้เริ่มต้นที่49นะครับผมข้ามไปเลยผมเอาไป 54.2 ขันให้มันดังแป๊กแล้วก็หยุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้น step ที่2ก็หมุนไปอีก น็อตไปอีกครึ่งรอบครับเหมือน ก็ครึ่งรอบก็เท่ากับเข็มนาฬิกามาครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เท่าไหร่90องศาแค่นั้นก็หยุดพอครับ เพื่อป้องกันน็อตขาดถ้าหมุนไปอีกอาจจะทำให้เกลียวขาดหรือน็อตขาดได้ครับ ก็สเปคของมันก็อยู่ได้ประมาณนี้ครับ บางคนอาจจะตั้งไว้ที่49หมุนไปอีก90รอบแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหมุนมาอีก45รอบก็ได้นะครับก็อย่าให้เกินนั้นแล้วกัน บางคนอาจจะเพิ่มไป อีกรอบ2รอบอาจจะขาดได้อ่ะมาเริ่มเลยครับเสียเวลาแล้ว อันดับแรกเดี๋ยวฉีดสเปรย์ก่อนนะครับ เคนฝาสูบ เดี๋ยวเตรียมพื้นที่ฉีดไว้เลย สเปรย์ฉีดไปเลยสีในห้องเครื่องนี่เปื้อนช่างมัน อย่างนี้นะ เดี๋ยวกลับฉีดด้านนี้ก่อน เอ้าหมดแล้วเหรอตายงานเข้าเลย <laughs> หมดทั้งนั้นได้ฝั่งเดียว โอ้ยสเปรย์หมดก็ไม่เตือนเลย เรียบร้อย ไม่นึกว่ามันจะหมดเร็วขนาดนี้ ไม่เป็นไรครับเอาฝั่งเดียวก็ฝั่งเดียว <laughs> พอดีมันหมดที่จริงมันต้องฉีดสองฝั่งนะครับพอดีสเปรย์เอาหมดมาอีกแล้วมา เมื่อกี้ลมค้าง ส่วนมากจะตรงรอยนี่ครับชอบรั่วกันนี่ โอ เคประมาณนี้ครับ ใส่ไปเลย จะมีร่องมันอยู่ ให้มันตรงเบ้ามันโอเค เรียบร้อยแล้ว โอ้ย เดี๋ยวจะยกฝาสูบมาวางแล้วครับ โอ้ย โอเคเล็งให้ตรงรูนะครับโอ้ยหนักหนัก โอ้ยหนัก เล็งให้ตรงรู มุมนี้ ตรงยัง โอเคเข้าแล้วครับร่องมัน อันดับต่อไปนะครับเตรียม แหวนนะครับแหวนใส่ไว้แหวนรองครับ ใส่ให้มันตรงรูนะครับ มี10ตัว มันจะมีร่องของมันพอดีครับมันต้องเป็นแหวนของมันนะครับถ้าไม่ใช่รุ่นมันมันจะไม่เข้าร่องมัน แล้วแหวนฝาสูบก็ต้องเป็น เกรดที่แบบดีด้วยครับต้องทนความร้อนสูง แล้วก็เหล็กแข็ง ไปใช้แหวนรองทั่วไปตามท้องตลาดไม่ได้ครับค่า ไอ้ ฝาสูบเพี้ยนแน่นอนครับ ต้องเป็นรุ่นของมันโดยเฉพาะ ความหนาความแข็งแรงประมาณนี้ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ชุบน้ำมันหน่อยก็ดีครับน้ำมันอย่าให้มันแห้ง ป้องกันการเสียดสี ใส่น็อตเข้าไปเลยครับ ใส่ให้ครบทุกตัว มีทั้งหมด10ตัว ตัวใส่รูไหนก็ได้ใส่ให้มันครบแล้วกัน ครบไปยัง10ทำไมไม่ลงอ่ะ อ๋อ เขย่านิดหน่อย แรกๆก็ขันให้ตึงมือก่อนนะครับ ใช้ประแจปกติทั่วไป อุ้ย โทษทีโทษที เสียเลย ลืมข้ามขั้นตอนไปนิดหน่อย โทษทีโทษทีครับเดี๋ยว แต้มจระบีก่อนนะครับตรงปลายครับ สารหล่อลื่นครับไม่งั้น ความเสี่ยงที่เกลียวจะเสียครับ ชโลมนิดหน่อยจระบีนะครับบางคนอาจจะใช้จระบีเฉพาะของเกลียวมันนะครับแต่เรา ใช้ทดแทนกันได้ไม่เป็นไรเกลียว หนึ่ง เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวลืม แถบนี้ สารจระบีสารหล่อลื่นใส่พอประมาณครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน็อตเกลียว ใส่เยอะไปก็ไม่ดี ไม่เป็นไร ผสมผสานกันไป ตัวที่สาม ตัวนี้เกลียวเสียนะครับทำเกลียวมาใหม่สั้นเลยเห็นไหมตีปอกเกลียวใหม่ เหตุผลที่ว่าการขัน โดยไม่ใช้ประแจปอนหรือขันแบบใช้กำลังตัวเองครับ เกลียวขาดได้นะครับ ส่วนมากจะเป็นรถติดแก๊สครับเกลียวขาดง่ายเกลียวยืดเกลียวอะไรเงี้ย ต้องมีเทคนิคนะครับการขันฝาสูบอาจจะขันแบบ ค่าของปอนที่ช่างโรงงานเขากำหนดมาแล้วก็ ที่เหลือเราก็ เสริมมาอีกนิดหน่อยอาจจะขันเพิ่มไปอีกสัก45องศา90องศาประมาณนี้ครับ อย่าให้เกินกว่านั้นไม่งั้นขาด ขาดก็ต้องเสียเวลามาเอาน็อตออกอีกเสียเงินอีก ช้าหน่อยนะครับงาน ฝาสูบมันจะต้องประณีตหน่อย ทำเร็วๆไม่ได้นะครับยิงน็อตยิงบล็อกลมก็ไม่ได้ <laughs> เกลียว ต้องใช้สารหล่อลื่นอีก ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้ไงลืม ลดการเสียดสี ชโลมจาระบี ประมาณนี้ได้ โอ้ ใส่เบาๆเยอะเกิน เยอะเกินเยอะเกิน ตายแล้วเดี๋ยวไปผสมน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวก็ถ่ายน้ำมันเครื่องก็เจือจางออกมาเอง กว่าจะครบ10น็อต รุ่นนี้เกลียวขาดกันเยอะนะครับเห็น ช่างทำเกลียว บอกว่ารุ่นนี้ขาดกันเยอะ คือคราวนี้ก็ขันน็อตให้ตึง ใส่น้ำมันทุกตัวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตขันน็อตให้มันตึงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาประแจปอนกันอีกที ครับตอนนี้ขันน็อตพอตึงๆมือแล้วครับก็ขั้นตอนต่อไปใช้ประแจปอนนะครับวัดค่ากำลัง ของน็อตนะครับก็ตามที่บอกเลยครับว่าเริ่มต้นที่ด้วย49นิวตันเมตรนะครับ หรือจะเพิ่มไปอีกนิดหน่อยก็แล้วแต่ของผมก็ ขอเพิ่มไปอีกนิดหน่อยแล้วกันก็เดี๋ยวขันเพิ่มอีกสัก90องศาจบแล้วกันผมก็เริ่มไปที่ ถ้าเป็นฟุตปอนด์อยู่ที่ประมาณ40ปอนด์ ฟุตปอนด์ถ้าเป็นนิวตันเมตรก็ อยู่ที่ 54.2 ก็แล้วแต่เครื่องมือของแต่ละท่านนะหน่วยเลขอาจจะไม่เหมือนกัน ตอนนี้เรามาเริ่มขันน็อตนะครับขันตรงกลางก่อนนะครับเริ่มจากจุดกลางก่อนเลย เสียบบอกเข้าไป ฟังเสียงนะครับถ้ามันดังแล้วหยุดเลยนะครับ โอเคครับดังแป๊กแป๊กแล้วครับก็อย่าฝืนต่อนะครับ ผ่าน ต่อมา ตัวที่ ตรงข้ามกันตรงกลางครับ นี่ดังแล้วครับเนี่ยเมื่อกี้ โอเคดังละอย่าไปฝืนโอเค ต่อไป ถัดมานะครับตัวนี้ แล้วก็อีกข้างก็เหมือนเป็นรูปไอ้กากบาทนะครับ ด้านข้างเข้าไปเลยจำไว้นะครับขันตรงไหน โอเคดังแล้วครับหยุดเลยอย่าไปฝืนปึ๊บ อันดับมาทะแยงมุมตัวนี้ เอา หลอดไฟจะร่วง โอเคดังแล้วครับอย่าไปฝืนมันตึ๊บ เมื่อกี้มุมนี้นี่แล้วก็เหลี่ยมข้างในคราวนี้ สลับฟันปลาไป โอ้ย โยนทิ้งซะเลยหลอดไฟเนี่ย อ้าวดังแล้วเหรอ โอเคดังแล้วครับไม่ขันต่อละ มาเดี๋ยวโยนทิ้งเลย เกะกะเดี๋ยว มุมนี้แล้วเมื่อกี้มานี้ตัวนี้มานี่ทะแยงตรงนี้ ทำคนเดียวก็ลืม โอเคดังแล้วครับ ปึ๊บมุมนี้แล้ว จำได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวสงสัยต้องเอาปากกาขีดไว้เราจะลืม <laughs> เมื่อกี้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บมานี่นี่ ต่อไป ตัวนอกสุดละ เดี๋ยวต้องไล่ไปไล่ดูคลิปตัวเองแล้วว่าเราขัน ครบหรือเปล่า โอเคดังแล้วครับหยุดมาริมนี้ ทะแยงมุม อ้าวดังแล้วเหรอ โอเคดัง ทึบเฮ้ยใช่ไหมใช่ใช่ข้างในสุดแล้ว เอาดังแล้วเหรอฟังใหม่ โอเคดังแล้วอย่าไปฝืนมันอ้าวดังก็ดัง โอ้ย ตัวสุดท้ายแล้ว ต้องฟังหูเอียงหูฟังดีๆนะครับ โอเคเรียบร้อย ตัวนี้ขันประแจปอนครบทุก10ตัวละ ต่อไปเราหมุน90องศา บางคนจะงงครับ90องศาคือยังไงก็คือ ครึ่งของวงกลมครับวงกลมหนึ่งเป็น180องศาใช่ไหมครึ่งของวงกลมก็ เอ้ยไม่ใช่เนี่ย 90 องศา 90 องศาคือตั้งฉากเนาะตั้งฉากนี้ 90 คือตั้งฉากใช่ใช่ถ้าสมมุติครึ่งวงกลมเป็น180 องศา 90 องศา ถ้าสมมุติผมตั้งน็อตไว้ตรงนี้ หัวน็อตไว้ตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ถ้าสมมุติขันไปรอบครึ่งนี้ขนานกันนี้ก็เป็น180อย่างนี้ผมก็ต้องขันมา ให้แค่นี้พอ คือหัวน็อตอยู่ตรงนี้ผมตั้ง เดี๋ยว ผมจะทำ mark ไว้ผมไม่มีเครื่องมือพิเศษอันนี้นะ ผมตั้ง ประแจไว้อย่างนี้ปึ๊บ ผมจะขันเพิ่มอีก90องศาก็ต้องหมุนมาแค่นี้พอหยุด90องศา ประมาณนี้โอเค งั้นเรา ทำแค่นี้พอ หรือไม่งั้นก็ใช้วิธี mark เอาครับ หาปากกาอะไรมาขีดแล้วก็ดูว่า ถ้า90องศามันต้องมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำ mark ไว้ก่อนตัวนี้ ปึ๊บ mark หัวบนนี้แล้วกัน ขีดไว้ถ้าสมมติ45อง90องศามันต้องมาอยู่คู่ขนานกับนี้ ประมาณนี้ คราวนี้ผมไม่ใช้ประแจปอนแล้วนะผมจะใช้ บล็อกตัวธรรมดาละ เดี๋ยวหาบล็อกตัวธรรมดาก่อน ชื่อ เหมือนเดิมครับขันข้างตรงกลางวนออกเป็น กากบาทนะครับเดี๋ยวไปหาประแจก่อนไว้ไหน โอ้เครื่องมือก็ไม่เก็บไว้ ตัววนหายนี่แหละ ไปไว้ไหนเนาะ เชย อ่ะ ตัวนี้นะ ผมดึงมาก็น่าจะประมาณ มาอยู่มุมนี้แล้วก็ผมทำ mark ไว้แล้ว เริ่มเลยครับ90องศา โอเคเริ่มเลย โอ้โหแน่นเหมือนกันนี่มา โอ้ ไม่ได้ต้องใช้ประแจ ตัวนี้ไม่ผ่านเล็กไป โอ้ย ประมาณนี้ครับ90องศา ได้แล้ว ตัวข้างใน เดี๋ยวทำมาร์กไว้ก่อน โอเคนี่ครับเมื่อกี้ผม ขีด mark ไว้ตรงนี้เห็นไหมซูมให้ดูมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้ผมนี่ครับสีขาวเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมขีดไว้ตรงนี้เนาะ แล้วผมหมุน93มันก็อยู่เหลี่ยมนี้เดี๋ยวตัวนี้เหมือนกันตัวข้างใน มองเห็นไหม เดี๋ยวคลิปมันยาวไปตัวนี้นะ เดี๋ยววัดตำแหน่งเหมือนกัน เพราะเราไม่มีเครื่องมือพิเศษนะครับใช้ตัว mark เอานี่นะ หลังจากนั้นผมจะหมุน90องศามันก็ต้องมาอยู่เหลี่ยมนี้ใช่ไหม อยู่ประมาณนี้แต่ผมยังไม่ขีดนะเดี๋ยวสีขาวมันต้องเลื่อนมาอยู่ตรงนี้แทนแต่ถ้ามันมาครึ่งหนึ่งก็เป็น180องศาเราก็เอาแค่90พอโอเคเดี๋ยวไปหมุนกันต่อ เดี๋ยวขอหมุนให้ดูสัก2ตัวพอ ไม่งั้นมานั่งมาดูคลิปหมุนน็อตก็ <laughs> ไม่ใช่ประโยชน์หรอก เดี๋ยวฝาปิดไว้ไหน ที่ถอดฝาเราไปไว้ไหนนะ เดี๋ยวแห้งอีก นี่ครับ ที่ผมบอกไว้ ย้ายตำแหน่งสีขาวย้ายตำแหน่งละ มองเห็นไหม ย้ายตำแหน่งแล้วครับสีขาวย้ายตำแหน่งละ ทีแรกอยู่ริมนี้ใช่ไหม93มาอยู่ริมนี้แทนละโอเค ก็มาแชร์ความรู้กันแค่นี้แล้วก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะมาดูผมขันน็อตฝาสูบก็ไม่ใช่งาน ต่อไปก็ขันวนออกนะครับตามที่บอกเลยเป็นกากบาทชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ